ครับ อันนี้สวน
ไป พาไปชม
ตาสานยายจันทร์เด้อครับเด้อ
มื้อนี้สิพาไปชมสวน อันดับแรกก็แม่นสวน
อันดับแรก
หมากถั่วดิน
หมากถั่วดิน
เนี่ย ปลูกไว้ กำลังสิได้เก็บเกี่ยวแล้ว กำลังสิได้ผลแล้ว ผลผลิตแล้ว
จากผลจากบักถั่วดินแล้วก็ไปเบิ่งทางพี้ครับ อันนี้หมากสวนลิ้นจี่บัดนี้มาพี่น้อง
ไปเฒ่าไป พาเพิ่นไปเบิ่ง
มา
มาบักหล่าย่างมา ไปชมสวน
ปลูกผสมผสานครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
ลิ้นจี่ก็มี ลิ้นจี่ก็มี หมากละมุดก็มี ปลูกไว้หลายๆ อย่าง นี่หมากลิ้นจี่
มาเบิ่งพี่น้อง
ปีนี้พี่น้อง
กำลังเป็นหมากน้อย คันแม่นมันจับให้หมดนี่
ถ้ามันจับให้เบิดนี่ โอ้ย คักเลยครับปีนี้ หมากลิ้นจี่
ได้ผลผลิต
อันนี้จักปีคือเท่านี้ฮะ อันนี้จักปี อายุ
4 ปีกว่า
เออ 4 ปีกว่า
สิเข้า 5 ปี ครับ เดือนมิถุนายนนี่เต็ม 5 ปีที่เอาลงปลูก
อันนี้
เริ่มได้ผลผลิตตั้งแต่ 3 ปีแรก ปีกายนี่ก็บ่เป็นหมากปานใด ปีนี้ทรงสิดกอยู่พี่น้อง
พี่น้องไปเบิ่งหลายๆ ต้น
มีหลายรุ่นหลายชุด
ไปกำลังหลายเลยนี่ กำลัง คันมันจับให้นี่ โอ้ย
ทั้งเป็นดอกทั้งเป็นหมาก
คักเลยพี่น้องเอ้ย สวนตาสานยายจันทร์นะครับเด้อ เฮ็ดไร่นาสวนผสม ผสมผสาน แบบเศรษฐกิจพอเพียง
ผู้ใดว่างๆ ก็มาเบิ่งมาชม
อันนี้หน่วยใหญ่นี่ครับ นี่ อันนี้รุ่นหนึ่งครับนี่
ต่อไปผู้ใดต้องการกิ่งพันธุ์ก็มี อันนี้หน่วยใหญ่
อันนี้คือรุ่นแรกครับ นี่ชุดแรกกำลังออก ส่ำจอมก้อยแล้วครับ นี่
ใหญ่เติบแล้วเนี่ย
นี่รุ่นแรก มันสิมีหลายรุ่นครับปีนี้ ลิ้นจี่ออกบ่พร้อมกัน
จักหน่อยประมาณเดือนเมษาก็หน่วยแดงแล้วก็สิพามาเบิ่งอีก
เมษาพฤษภานี่ก็ โอ้ ได้กินหมากแล้วครับ ผู้ใดต้องการ
เนี่ยชุดแรก นี่ชุดแรกสองต้นพร้อมกัน
อยากมาชมสวนก็มาได้เด้อครับเด้อ ผู้ใดต้องการอยากมาชมสวน อันนี้คือสวนละมุดนี่พี่น้อง เริ่มเก็บเกี่ยว เริ่มได้กินแล้ว เริ่มออกหมากแล้วครับเนี่ย ดกครับปีนี้ ดก ดกละมุด ดกคักดกเนี่ย เดี๋ยว <coughs> ปีนี้ดกละมุด หมากย้อยมันยังเลยจนว่ากันได้หาไม้ค้ำนะครับ มีบักละมุดนี่มีอยู่ประมาณ 10 ต้นนี่แหละครับ ปลูกไว้ผสมผสานไว้ แต่ละหน้าแต่ละหน้าเขาก็พอได้เก็บเกี่ยวพอได้ขายนะครับ กำลังออกหมาก หมากใหญ่ ช่วงนี้ได้กินหลายชุดเลยครับเนี่ย กินหลายชุดแล้วละมุดปีเนี่ย เริ่มออกหมากหลายชุดแล้ว <coughs> ช่วงนี้ปลูกหมากลิ้นจี่ก็ประมาณ200กว่าต้นเนี่ยครับ ลิ้นจี่รวมๆแล้วประมาณ200สวน กำลังได้ผลอยู่ประมาณ50กว่าต้นครับ กำลังได้ผล ซุมรุ่นหนึ่งเขาก็ปลูกได้2ปี รุ่นหนึ่งเขาปลูกได้2ปี รุ่นนี้4ปีกว่าเนี่ยครับ รุ่นเดียวกัน นี่ลำไยครับ นี่ลำไยตอนกิ่งมาเนี่ย อันนี้คือตอนเองนะครับ นี่ตอนเองออกหมากแล้วครับ เห็นออกดอกเลยปีนี้ ผมก็ปลูกได้ปี นี่จะเข้าปีที่ 2ครับนี่ เป็นดอกเลยครับ นี่ออกดอก ผมตอนเลยครับ นี่ตอนอยู่ต้นอยู่บ้านนี่ ถ้าผู้ใดต้องการกิ่งเด้อพี่น้องเอ้อ คืออยู่สวนนี่ก็มี ผู้ใดต้องการ มีจำหน่ายตลอดครับ มีตลอด เนี่ย ต้นนี้กำลังเป็นดอก โอ้ ดกเลยพี่น้องนี่ ต้นนี้ก็ได้ ลิ้นจี่ เนี่ย กำลังดก นะ กล้วยก็มี มีทุก เนี่ย
แซงนี่ดกคัก
แซงนี่ดกคักครับนี่ ออก แต่ว่าต้นนี้บ่ออกดอกนี่ ช่วงว่าหันเขาเร่งออกใบอ่อนครับ ว่างั้นออกยอดอ่อนมันเลย ปีนี้บ่ออกดอกครับ แต่ว่าปีหน้านี่ออกดอกดกแท้ครับ ปีหน้า แต่ว่าปีนี้เพิ่นนั่นหัวกระโปง เพิ่นหัวกระโปงยอดอ่อนมันเลยบ่ออก ปีนี้ โป่งยอดอ่อนใหม่ ต้นนี้ก็เริ่มเป็นหมาก เป็นหมากหลายต้นแล้วครับ ปีนี้ ต้นนี้แตกยอดใหม่อีก บ่ออกดอกครับปีนี้
ต้นที่ยังบ่ทันได้ออกดอก แต่นี่ต้นที่ยังบ่ทันได้ออกดอกมันสิมีประมาณสัก 10 ต้นบ่
ประมาณห้า เจ็ด ประมาณหกต้นครับ ประมาณหกต้นบ่ทันออก แต่ว่ามันสิออกเป็นฝ้ายนี่ ตัวนี้ออกเด้ครับนี่ ฝ้ายนั่นสิออกดอก ออกใบ แต่ว่าฝ้ายนี่สิออกดอก มันออกเป็นฝ้าย ฝ้ายนี่ ฝ้ายนี่ออกดอกอยู่
กำลังเป็นดอก
กำลังเป็นดอก เพราะว่าตัวนี้เขาก็เริ่ม แต่ว่าฝั่งหนึ่งนี่ออกใบอ่อน เขาก็เฮ็ดระบบน้ำแล้วครับ เฮ็ดระบบน้ำไว้โซลาร์เซลล์ลงใส่แบบ คือลิ้นจี่มันเป็นพืชที่มักน้ำแน่ บ่มักน้ำแน่ คันน้ำหลายก็บ่ดี ลิ้นจี่ แต่ว่าเราก็ต้องมีแหล่งน้ำแบบให้มันสมบูรณ์ ก่อนเฮาสิเฮ็ด เฮาต้องให้มีบ่อน้ำ มันจั่งค่อยได้ผลนะครับ นี่สามต้นนี่บ่ออกครับปีนี้ บ่ออกเลย สามต้นนี่บ่ยอมออก มีแต่สิออกแตกยอดออกอย่างเดียวเลย ต้นใหญ่มาบ่แม่นมันนั่น ปีนี้ เดี๋ยวปีหน้ามันก็ออก เพราะว่าปีนี้เพิ่นอุดมสมบูรณ์ ปีนี้เพิ่นได้กินอุดมสมบูรณ์ เพิ่นก็เลยมีแต่ถอดยอดอย่างเดียวเลย อุดมสมบูรณ์ โอ้ ต้นนี้แฮงดกคักนี่แหม หมากน้อยแหม เนี่ย มึงเนี่ย หมากน้อยมันกำลังจับ คันมันจับให้เบิดปี พี่น้องเอ้ย มายามเด้อปีนี้ หลายคัก หมากลิ้นจี่ดกแท้ คันมันจับหมากให้ดีๆ อยู่บ่มาก่อน นี่เป็นรุ่นพี่น้อง เป็นรุ่น เป็นรุ่น ลิ้นจี่ โอ้ ต้นนี้ไหม
ต้นนี้มันดก
คันต้นนี้ โอ้ย คันจับนี่คักเลยนี่ ได้หาไม้มาค้ำเลยนี่ คันมันจับให้เบิดนี่ หาไม้ค้ำเลยต้น หมากกำลังดก
เป็นหมากหมดเลยข้างบน
มีแต่หมาก พี่น้อง บาดนี้มาเบิ่งบักม่วงบาดนี้ <coughs> สวนบักม่วง อันนี้บักม่วง บักม่วงแก้วขมิ้น เนี่ยบักม่วงแก้วขมิ้น
ตอนแรกพื้นที่นี่กะ มองที่มาปลูกต้นไม้น้อยๆ
ต้นหมากโกโก้ โกโก้บ่ได้ผลก็เลยมา
พื้นที่
เพิ่น ครับ ปลูกโกโก้ไว้ บ่ได้ผลก็เลยเอาตอนกิ่งมา แบบมาลงเองเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นต้นตอนกิ่งได้ประมาณจักปี
ตัวนี้เขาก็ได้บ่ทั้งปีเลย เขาก็ได้ปี ขวบปี ตัวนี้ขวบปี
ซุมนั้นฝั่งนั้นจังเอามาปลูกใหม่จ้ะ
ซุมนี่บักปางเขาก็เริ่มมาปลูกได้ อันนี้มะปรางนี่ปลูก เพิ่งปลูกได้ปี ได้ปีแล้วครับ ขวบปี ปาง กำลังออก กำลังออกยอด นี่ชมพู่ครับ ชมพู่ เพิ่งมาปลูกครับนี่
ปลูกยังบ่ทันได้ เดือน
ปลูกเพิ่งได้ 2 เดือน ชมพู่ตอนกิ่งครับ โอ้ แมงบงลงตัวนี้ บงลงแล้ว มาเบิ่งม่วงพี่น้อง ปีนี้ม่วงดกคัก ม่วงแก้ว อันนี้แก้วขมิ้น อันนี้ผมไปอบรมมา อบรมมา อันนี้หลวงแจกเด้อครับนี่ หลวงแจก แจกให้มาปลูก
โอ้ ดกมันออกเป็นชุด
มันออกเป็นชุดนี่ หลวงเพิ่นแจกมาให้ ผมก็เลยเอามาปลูก แบบ
ได้กินหลายชุดแล้วนี่
แบบผสมผสานใส่กันนะครับ มันมีหลายอย่าง เลยได้พันธุ์นี้แหละครับ พันธุ์แก้วขมิ้นมา กรอบครับนี่ กรอบ กรอบ กรอบแล้วก็บ่ส้ม บ่ส้มแฮงครับ คันเฮาไปกินส้มนี่พอดี พอดีพี่น้อง ไปกินส้ม <coughs> กับน้ำพริก อันนี้เป็นรุ่นแรกนี่ รุ่นแรกพี่น้อง เนี่ย รุ่นนี้นี่ รุ่นนี้นี่ อีกประมาณกลางเดือนหรือเดือนหน้านี่ เฮาสิได้ปิดไปบ่มนี่ครับ ปิดบ่มขายได้เลย ซุมนี้ นี่แล้ว ซุมนี้ อันนี้รุ่นแรกครับนี่ มันนี่ออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับ ปีนี้บักม่วงก็ได้ มีหลายรุ่น น้อยๆ อยู่ก็มี โอ้ย ต้นนี้แหม มันสิบ่หักบ่เด้ ฮะ มันสิบ่หักหรืองาบักม่วง มาดกคักดกแน่แท้นี่ พี่น้องมึงแน่ เอ้ย หมากน้อยฮะ ดกคักดกแน่
อันนี้เป็นชุดหลัง
อันนี้เป็นชุดหลัง ชุดสุดท้ายครับเนี่ย เดี๋ยว เพราะว่ามันเบิดดอกแล้ว มันจะเป็นชุดสุดท้ายแล้ว อี ต้นนี้พี่น้องเอ้ย แต่มันซ่อนข้างในต้นนี่ ไง จิ้มๆ กันอยู่หมากไหม ยังไง อันนี้คือปลูกไว้แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เอาให้มีซุอย่าง เฮาอ่อนปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ สมมุติว่าอันนี้เป็นราคา เฮาก็พอได้เสริมกันไป อย่างเล็กๆ น้อยๆ บ่ บักบวบพี่น้องเอ้ย บาดนี่ ลมมามื้อวานมื้อก่อนนี่ครับ พายุมา พายุ บักบวบค้าง หมูเอเลดเลย บาดนี้หมูเอเลดเลย เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย ขาดทุนบักใหญ่บาดนี้ กำลังเป็นหมากเด้พี่น้อง แต่ว่ามื้อวานมื้อก่อนนี่มันพายุมา มันลมแหม <coughs> ลมแฮง <coughs> อันนี้ปลูกบักบวบใหม่อีกครับ นี่ปลูกเสริม อันนี้กำลังเสริมขึ้นมาอีก เพราะว่าตัวนี้มันพายุมันมาพัด ผมก็เลยมาปลูกคู่นี้ไว้เสริมอีก อันนี้ก็ แปลงนี้มันก็ได้เก็บหมากขายไปหลายเดือนแล้วล่ะครับเนี่ย เพราะว่ามันนั่น เก็บไปเรื่อยเนาะ บวบมันงามนะครับ คันเฮาใส่ปุ๋ยไปเรื่อย คันใส่น้ำให้มันไปเรื่อย มันก็เป็นหมากไปเรื่อยนะครับ ก็เป็นหมากไปเรื่อย <coughs> นี่แหละครับ สิ้นลิ้นจี่ตัวชุดสองของผม เขาก็ได้บ่ทันถึง 2 ปีดีแล้วครับเนี่ย ตัวนี้คือประมาณปี 8 เดือนครับ เนี่ย ซุมนี่ ปี 8 เดือน ตัวนี้หัวก็ลงอีกชุดสอง นั่นแหละชุดแรกที่ว่ามันเป็นหมากแล้วครับ คือได้ผลแล้ว คือได้ผลมาแล้ว 2 ปีแล้วครับ คือได้เก็บเกี่ยวได้ขายได้มาแล้ว 2 ปีแล้ว ตัวใหญ่ อันนี้ปีหน้าก็เริ่มออกหมากได้เลยครับนี่ ตัวปีหน้าเฮาเร่งหมากได้เลย แต่ว่าปีนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว แต่ว่ามันบ่จับดอกครับ เพราะมันยังน้อยอยู่ มันสิสลัดออก มันสิบ่จับหมาก เพราะว่ามันยังน้อยอยู่ บ่ <coughs> ทันได้เอาหมากมันนะครับ เดี๋ยวอายุงานมันสิบ่ได้หลายปี คันเฮาเอาไว้ นี่แหละครับ บักบวบ คันลมบ่มาพัดมันก็หน่วย มันนี่เฮาก็พอได้เก็บขายไปเรื่อยครับ เดี๋ยวนี้โล 20 บาทเด้อครับ บักบวบ โล 20 บาท ขายกัน ขายนำบ้าน บ่พอขายครับ ขายนำบ้าน เฮาปลูก เขาเจ้า แต่สั่ง แต่ออเดอร์ เดี๋ยวนี้ยังบ่พอส่งอยู่ครับ เดี๋ยวนี้ ยังว่าสิปลูกเพิ่มอีก ไปเรื่อย อันนี้หมากหมากครับเนี่ย หมากหมากผมก็ปลูกไว้คือกัน หมากหมาก ปลูกไว้ประมาณ 30 ต้นเนี่ยครับ หมากหมาก ทั้งๆ ผมสิปลูกรอบๆ รอบๆ แดน ปลูกไว้ หมากหมากก็ปลูกไว้ ทางนี้มันบักถั่วดินครับ บาดตัวนี้คืออีกประมาณกลางเดือนนี่ก็เริ่มเก็บเกี่ยวขายได้แล้วครับเนี่ย เกี่ยวขาย ออเดอร์สั่งมาก็หลายครับ แต่ว่าจักสิพอส่งบ่พอส่งอยู่นี่ ออเดอร์เพิ่นสั่งมาไว้แล้ว ถั่วดิน คือผม ร่องกลางมัน ผมมันสิเฮ็ดปลูก แต่ก่อนผมปลูกบักแตงนะครับ แต่ก่อนปลูกบักแตงมันเห็นหลักไม้ ปลูกบักแตง บาดนี้เวลามันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมันยากก็ ผมก็เลยหันมาใส่บักถั่ว หันมาใส่บักถั่ว เพราะว่าตัวนี้มัน เฮาบ่ได้ใช้เวลาหลาย คือเฮาปลูกไว้แล้วก็ใส่น้ำหยดไว้ เฮาก็ใส่ปุ๋ย มันก็บ่ได้ดูแลยากนะครับ บ่ได้ยาก ตัวนี้ มันบ่คือบักแตง บักแตงนี่ เฮาต้องดูแลมันตลอด มันก็เลยเอาไว้เท่ากันบักแตง ทางนี้กู้ไปแล้วครับเนี่ย กู้ไปแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็สิเอามาลง บักถั่วก็สิลงไว้คือเก่าครับ เพราะว่าเฮาสิลงไว้เพื่อบ่ให้ที่ดินเฮาได้ว่างนะครับ คือเฮาเฮ็ดไป ได้เล็กได้น้อยก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆ ดีกว่าอยู่ซื่อ ทาง ไปครับ ไปเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่งสาปลาเทิงครับบาดนี้ สาปลาว่ะ ปล่อยไว้ก็พอได้อยากได้กินแล้วครับ พอได้ซื้อเพิ่น พาพี่น้องเบิ่งสาปลาเด้อบาดนี้ ขามยักษ์ก็ปลูกเด้อพี่น้อง ขามยักษ์ ขามยักษ์ก็มี ขามเปรี้ยว ขามเปรี้ยวผมก็ปลูกไว้ประมาณ 10 ต้นเนี่ยครับ เขาก็ปลูกบ่ทันถึง 2 ปีอยู่ครับเนี่ย มันหัวก็เริ่มปลูกพร้อมกันกับลิ้นจี่ซุมนี่แหละ ซุมเทิง ซุมมันชุดสองของผม เนี่ยครับโกโก้ โอ้ แต่ก่อนผมปลูกเต็มเลยเด้อครับเนี่ย คือที่แปลงนี้ผมปลูกหมากโกโก้นี่ แต่ก่อนนี่เขาว่าสิมาซื้อในแม่นบ่ เขามีตลาดรองรับ พอมันนี่แล้วผมว่ามันดูแลยาก กระทั่งตลาดมันก็บ่แน่นอน ผมก็เลยเซาครับ ก็เลยเอาไว้จะกินแค่ต้นเดียวเนี่ยครับ สองต้น เขาจะเอาไว้กินในมัน เห็น มันมีประโยชน์ กินในมัน อันนี้มันสุกแล้วครับ ตะกี้เขาก็ผ่ามันบ่ ผ่าเอาใน ผ่าเอาในมัน แล้วเขาก็ไปตากแดดให้มันแห้ง เขาก็ไปขาย ขายในมันครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นขายใน นี่แหละพี่น้อง หมากๆ ผมสิปลูกนำ ปลูกมานำนี่แหละครับ กำลังใหญ่ กำลังได้ ปลูกไว้ซุอย่างครับ ผสมผสานกันไว้ ดินมันดีเด้ <coughs> ดินมันดี เฮาบ่ได้ฉีดยา บ่มียามีหยังมันก็มีแต่แนวอยากมาอยู่ บ่แต่ขวยอีโปมมีฮอดแย้ แย้ก็มี ครับ <laughs> ตัวนี้ก็เริ่มออกหมากแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้มันคนละพันธุ์ คนละพันธุ์ ลิ้นจี่ตัวนี้มันเป็นของอันอิหยังบุ จักรพรรดิบ่ ผมซื้อ อันนี้ผมซื้ออันตลาดมาปลูกครับเนี่ย นี่ผมซื้ออยู่ตลาดมาปลูก พันธุ์ฮงฮวย เออ ฮงฮวย แต่ว่าเพิ่นนี่คันได้จับนี่ดกครับ เพิ่นนี่ ฮงฮวย จับ นี่ก็มีอยู่ครับ ฮงฮวย ทั้งกำลังออกจับหมาก
ครับ
ผ่านเทิงนี่ ที่นี่ผมก็ขุดสาไว้ครับ ขุดสาไว้เลี้ยงปลา พอได้อยาก พอได้กินกับลูกกับหลาน ก็ปล่อยปลานี่แหละครับ ปล่อยปลาธรรมชาติเฮาแหน่ ปลานำไฮ่นำนา มันขอนมันหยังเฮาก็เอามาลงไว้ เป็นปลาขาว ปลาเข็ง ปลาค่อ คือบ่เน้นนะครับ คือบ่เน้น บ่เน้นว่าเลี้ยงปลานิลปลาตะเพียน มีปลาใดเฮาก็มาปล่อยไว้ บรรยากาศทางใต้เด้อพี่น้อง เหลียวลงไปบัดนี้ครับ กำลัง ตะเว็นก็กำลังได้พอดี กำลังงาม นี่แหละครับ สวน คันผู้ใดต้องการ ผู้ใดอยากมาเบิ่ง มาศึกษา มาชม ก็มาได้เด้อครับเด้อ สวนตาสานยายจันทร์ อันนี้สวนตาสานยายจันทร์ ถ้าพี่น้องอยากมา
บรรยากาศดีมาก
ผู้ใดอยากมาชมมาเบิ่ง
บรรยากาศดี
ก็มาได้ครับ ทุกเวลาคือบ่
เวียกทั้งเลี้ยงหลาน
หลานก็สามคนสี่คนพุ้นหลาน <laughs> พุ้นล่ะกำลังคันนำกันมาพุ้นล่ะ
หม่องนั้นเป็นบ้านที่กำลังอยู่ตอนนี้
เออ อันนั้นเป็นบ้าน
ส
วนมะขามก็บอกรอแล้ว ทางนั้นนี่ก็ปลูกบักอือ ฝั่งทางนั้นเป็นมันแก้วเด้อพี่น้อง มันแก้ว ตอนนั้นเป็นมันแก้ว
ดูรอน้ำ
รอน้ำบาดาล ป่าบักถั่วดินก็อยู่ติดบ้านนี่นะครับ ป่าบักถั่วดิน บ้านอยู่ก็อยู่
บรรยากาศ
อยู่กับป่าบักถั่วดินนะครับ บรรยากาศ พี่น้องอยากชมบรรยากาศดีๆ ก็เชิญได้เด้อพี่น้องเด้อ มาชม มาเล่นเบิ่ง ถ้าต้องการศึกษาอยากปลูก อยากเฮ็ด ก็มาได้ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับเนาะ ก็มีเดี๋ยวมื้อหน้ามีอันใด เดี๋ยวผมก็สิมาเว้าสู่ฟัง เอา คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
อยากเบิ่งหยังก็คอมเมนต์มาได้
อยากเบิ่งหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ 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 สวัสดีครับ